หากได้รับเลือกเป็นผู้ว่า นโยบายต่อสวนสาธารณะของคุณโฆสิตเป็นยังไง
นโยบายสวนสาธารณะนะครับอันแรกเนี่ยนะครับจำนวนสวนสาธารณะนั้นยังไม่พอควรจะเพิ่มให้มากกว่านี้นะครับเพราะปริมาณพื้นที่สีเขียวของเราเนี่ยยังต่ำกว่ามาตรฐานมากทีเดียว นโยบายข้อที่2สวนสาธารณะที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีประชาชนมาใช้บริการมากโดยเฉพาะที่น่าสนใจคือมีชมรมการออกกำลังกายต่างๆมากมายทีเดียวซึ่งผมคิดว่าชมรมเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคนที่จิตอาสาและเป็นเครือข่ายที่เป็นประโยชน์เพราะเขาช่วยกทมในการดึงผู้คนที่เป็นเครือข่ายหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมาเป็นชมรมต่างๆในการออกกำลังกายซึ่งมีทุกชนิดเลยนะครับซึ่งผมเห็นว่ากทมเนี่ยต้องสนับสนุนชมรมเหล่านี้ให้เข้มแข็งและช่วยขยายนะครับการสนับสนุนมีหลายวิธีก็เช่นควรจะ ทำกิจกรรมร่วมเขาควรจะให้พื้นที่ของเขาอย่างเป็นกิจลักษณะทุกวันนี้ชมรมเก้าอี้ก็ต้องซื้อเองผ้าใบต้องซื้อเองกันแดดกันฝนซื้อเองก็เลยไม่เป็นระเบียบไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นกทมควรจะออกแบบให้เขาเลยแล้วทำให้เสร็จลงทุนให้เสร็จเพื่อได้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็มองด้วยความสวยงามนะครับมองทั้งสวนเนี่ยเกิดการกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็ควรจะทำเป็นหลังคาแบบกันแดดกันฝน คือถ้ามีฝนก็ยืดออกไปได้นะฮะถ้าไม่ฝนก็เก็บพับเก็บได้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเอาอาหารมาเองหมดเลยทั้งที่มีระเบียบว่าห้ามนำอาหารเข้ามานะครับผมคิดว่าในสวนทุกสวนเนี่ยควรจะมีศูนย์บริเวณศูนย์อาหารให้กับประชาชนเมื่อประชาชนมีความจำเป็นก็ไม่ต้องเอาอาหารกันมาเองนะครับแล้วก็ร้านค้าเนี่ยจะเห็นว่าอยู่รอบสวนเต็มไปหมดทุกสวน ทำไมเราไม่ทำสวนอาหารขึ้นมาแล้วเชิญร้านค้าเหล่านั้นเข้ามาขายอย่างเป็นการถาวรและถูกกฎหมายนะครับไม่ต้องไปอยู่ตามฟุตบาทซึ่งก็ผิดกฎหมายการทิ้งน้ำลงไปในท่อต่างๆก็ขาดการควบคุมที่ดีก็เกิดปัญหาเรื่องของมลภาวะเป็นพิษนะฮะทำให้น้ำโสโครก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะจัดเข้ามานี้เพื่อเขาเป็นแหล่งทำมาหากินค้าขายได้และประชาชนได้ใช้บริการได้ครับ